สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำให้ท่านที่สนใจกำลังมองหาซื้อบ้านอยู่นะคะได้เลือกชมกันนะคะ ในวันนี้มาแนะนำชมกับบ้านสวนค่ะ บ้านสวนพร้อมที่ดินนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะโฉนด2ใบนะคะ สถานะพร้อมโอน เนื้อที่ 100 ตารางวา ราคา 149,000 บาทค่ะ อยู่ในชุมชนวัดขนอนใต้บ้านกด ตำบลบางเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เจ้าของขายเองค่ะ ด่วนๆเลยนะคะ เป็นที่ดินบ้านสวนริมคลองธรรมชาติ ท่านใดที่รับได้นะคะ มีดินยุบตัวริมตลิ่งบ้างบางช่วงนะคะ ตัวบ้านสร้างเสร็จ 90% แล้วค่ะ เจ้าของยอมขายขาดทุนนะคะ ท่านใดที่สนใจแนะนำให้เข้าไปชมพื้นที่จริงก่อนตัดสินใจค่ะ ไปชมทำเลพื้นที่ตั้งกันก่อนนะคะ 100 ตารางวาพร้อมบ้านหนึ่งหลัง 1,490,000 บาท มีดินยุบตัวริมตลิ่งบางช่วงนะคะ สนใจเน้นติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ และนัดไปชมพื้นที่จริงชมทำเลที่ตั้งก่อนตัดสินใจนะคะ ติดต่อนัดหมายไปตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยค่ะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในตอนนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ